สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคน เจอกับช่องมาดามแล้วเด้อจ้าอันเปรี้ยวหายไปไสมาวันนี้มีคนมาสะกิดถาม เปรี้ยวไปไสคือบ่อนลงอันคลิปแน่อย่างสินะจ๊ะเปรี้ยวอันถูกเห็บกัดค่ะ หลังจากไปฉีดวัคซีนมานะจ๊ะเปรี้ยวไปฉีดยา อันสำหรับโรคอันวิบวับนี่เนาะค่ะเนาะ แล้วบัดนี้เปรี้ยวก็รู้สึกว่าเปรี้ยวเมื่อยแล้วหลังจากนั้นมาประมาณ3มื้อเปรี้ยวไปเข้าป่ากับหมู่นั่นล่ะจ้ะแล้วเปรี้ยวก็ถูกเห็บกัด ถูกเห็บกัดแล้วบัดนี้เห็บน่ะก็กัดเปรี้ยวอยู่ประมาณ2คืนติดติดอยู่ขานี่แหละค่ะแต่เปรี้ยวก็รู้สึกนึกว่าเป็นตุ่มอีหยังเพราะว่าเห็บมันน้อยนะจ๊ะเปรี้ยวก็เลยบ่ได้สังเกตอีหยัง เขาไปติดอยู่ในขอพับอะค่ะถ้ามีวิดีโอที่ว่าเห็บกัดเปรี้ยวอยู่เนาะค่ะนั่นล่ะแล้วบัดนี้ ก็เปรี้ยวก็รู้สึกเวียนหัวนะคะเปรี้ยวก็คิดว่าเป็นเพราะยาหรือเปล่าเปรี้ยวไปฉีดยามาอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับยา อัน แต่เผอิญเห็บนะคะถ้าเห็บมันกัดเฮาเกิน24ชั่วโมงนะคะเกิน24ชั่วโมงมันจะเป็นปล่อยจะเป็นจะเกิดอันแบคทีเรียนะคะเชื้อแบคทีเรียเชื้อโรคนะคะเข้าไปฝังอยู่ในแผลของเฮานะคะ แล้วอันจะเกิดอาการนะคะจะเกิดอาการบางคนนะคะจะเกิดอาการ เป็นไข้หนาวร้อนแล้วก็ตัวแข็งแบบ แล้วก็ จะมีอาการคันแล้วก็จะมีอาการ เพลียปวดตามเนื้อตามตัวแต่ละคนจะอาการจะออกบ่เหมือนกันนะคะสำหรับเปรี้ยวเลย หลังจากที่ถูกกัดมาแล้ว ยาวออกให้เปรี้ยวรู้สึกว่าเปรี้ยวเหนื่อยเปรี้ยวเหนื่อยแล้วเปรี้ยวก็เพลียแล้วเปรี้ยวปกติเปรี้ยวเป็นคนเหนื่อยแต่เปรี้ยวก็ยังสู้ได้อะค่ะแล้วมาคราวนี้เป็นนึกว่าเป็นเพราะเปรี้ยวฉีดยาแล้วเปรี้ยว เมื่อยแล้วคือเมื่อยแห้งเราแบบบ่ไหวแล้วก็เพลียแล้วก็เป็นเวียนหัวเป็นอิหยังแบบเนี้ยค่ะแล้วก็เป็น วูบวูบมันสินะจ๊ะเปรี้ยวก็ว่าเอ๊ะเป็นน้ำยาหรือเปล่าเปรี้ยวก็คิดเพราะว่าเปรี้ยวไปฉีดยาแม่นบ่ล่ะจ๊ะ เพราะทั้งยาที่เปรี้ยวฉีดมายาอัน วิบวิบวับวับนั่นแหละค่ะแล้วก็ ประมาณ3มื้อเปรี้ยวก็มาถูกเห็บกัด กันเลยสองอย่างรวมกันเปรี้ยวก็เลยแยกแยะบ่ออกค่ะว่าเปรี้ยวเป็นอีหยังกันแน่ แล้วบัดนี้พี่น้องจ๋าเปรี้ยวก็เลยจองพ่อใหญ่ก็เราก็เลยจองอันตรวจสุขภาพสำหรับประจำปีของเปรี้ยววันจันทร์เนี่ยค่ะเปรี้ยวสิไป บัดนี้ พอตก กลางคืนมาอัน2มื้อมาแล้วเนาะจ้ะเปรี้ยวคันขาคันแห้งแล้วบัดนี้คันหม่องที่เห็บกัดนะคะแล้วก็เอ้าเปลี่ยนคือแผลแดงครับแถบเป็นวงกว้างประมาณนี้เลยค่ะทุกคน นั่นล่ะเปรี้ยวก็เล่น บอกแฟน ก็เลยหมู่เฮาก็เลยได้อันส่งข้อความไปคุยกับคุณหมอค่ะ โทรไปหาคุณหมอแล้วก็อยู่นี่เขาจะถ้าบ่ด่วนอีหยังมากเฮาจะบ่จำเป็นต้องพบคุณหมอนะคะ เพราะว่ายิ่งเป็นช่วงโรคเนาะค่ะเนาะเขาก็จะ เขียนมันจะมีอันนึง เป็นหน้าที่ว่าในอินเทอร์เน็ตนะคะเฮาเข้าไปเขียนสอบถามแล้วก็ส่งแผลส่งอีหยังแล้วก็บอกอาการคุยกับคุณหมอแชทคุยกันกับคุณหมอนะคะคุณหมอก็เลยให้ ไอ้ Rezept ของใบรับรองแพทย์คล้ายๆว่าให้ไปซื้อยาอยู่นี่ถ้าเป็นยาที่ว่า บ่แม่นยาพาโนดีนนะคะถ้ายาพาราหรือยาอีหยังทั่วไปง่ายๆจ้ะเราสามารถซื้อตามร้านขายยาได้ แต่ยาบางชนิด ต้องใบรับรองแพทย์เท่านั้นจังซี่นะคะจังสิออกให้ได้จังซี่นะคะก็เลยได้ยามาสำหรับผู้ใดที่ถูกเห็บกัดนะคะแล้วมีอาการคันหลังจาก เขาจะมีอาการประมาณ2อาทิตย์หลังจากเห็บกัดนะคะประมาณอยู่ในช่วง2อาทิตย์ถึง4อาทิตย์ค่ะ เขาใช้เวลาในการฟักโตคิดว่านะคะเปียวก็บ่แน่ใจอะค่ะนั่นแหละค่ะเปียวก็เลยได้ยาตัวนี้คุณหมอจ่ายมาให้กินนะคะแล้วต้องกินแบบว่า ก่อนอาหาร1ชั่วโมงค่ะว่าเขาต้องกินตอนท้องว่างนะคะเป็นยาคล้ายๆกับยาปฏิชีวนะเป็นยาแก้อักเสบหรือเปล่าเพราะว่ามันติดเชื้อนะคะ เห็บตัวนี้มันดีนะคะที่เปรี้ยวฉีดอัน ป้องกันไวรัส TBM หรือว่าอย่างที่เปรี้ยวเคยเขียนลงไปนะเปรี้ยวฉีดไว้แล้วเรียกก็เลยว่าเป็นอีหยังเพราะว่าถ้าเจอไวรัสตัวนั้นนะคะบางคนนะคะก็จะมีปัญหาทั้งสมองพิการหรืออย่างเป็นจังซี่ไปเลยนะคะแต่สำหรับเปรี้ยวฉีดยาวัคซีนป้องกันอันโรคเห็บกัดแล้วค่ะแต่ที่อัน เป็นอย่างเปรี้ยวคือเป็นแผลอยู่ก็ยังคือคันอยู่จังซี่นะคือแผลอยู่ ไวรัสกับแบคทีเรียคนละตัวกันนะคะ แบคทีเรียนี่เราต้องกินยาค่ะต้องกินยาค่ะนะคะยา antibiotika ค่ะคุณหมอเขาก็เล่นให้ยาตัวนี้มานะคะก็เลยกิน เปรี้ยวกินได้ประมาณ2มื้อแล้วค่ะเมื่อวานกับมื้อนี้นะคะก็รู้สึกดีขึ้นนะคะแต่ก็ยังคันตรงแผลอยู่คุณหมอให้กินทั้งหมด10มื้อนะคะกินมื้อละ3เม็ดนะคะ ก็นั่นแหละค่ะถ้าถูกเห็บกัดแล้วเห็บมีเชื้อโรคแบบเนี้ยค่ะเฮาก็ต้องหาหมอนะคะ หรือบางคนอาจจะเจอไวรัสนี่อย่างสินะในบ่ได้เว้าเล่นนะคะอันนี้มันเป็นเรื่องจริงค่ะแถบที่ผู้เปียวอยู่เขาต้องให้วัคซีนกันนะคะ แต่บ่ได้เป็นทุกแถบนะคะเป็นบางพื้นที่เท่านั้นแล้วเป็นบางสถานที่เท่านั้นนะคะบางคนก็คือยุงอะค่ะบางคนเจอยุงกัดกับแพ้เจอมดกัดหรือว่าเจอแตนต่อยอยู่นี่นะคะเขาจะแพ้หนักมากค่ะเปียวก็บ่รู้ว่าเป็นน้ำหยังเปียวก็ยังเป็นเปียวถือกัน แค่มดกัดมดบางอย่างอะค่ะเปียวก็แพ้แล้วก็ เนี่ยค่ะเห็บเนาะค่ะ โอ้พี่น้องจ๋าทั้งคันทั้งอีหยังต้องกินยาอยู่นี่เขาบ่จำเป็นเขาบ่จ่ายยาให้เฮาได้ค่ะเพราะว่าเขาจะบ่ให้เฮากินยาถ้าบ่มีความจำเป็นจริงๆนะคะเพราะว่ายา antibiotika เนี่ยกินเสร็จแล้วมันจะไปทำลายแบคทีเรีย ในท้องของเฮาแบคทีเรียดีนะคะเปรี้ยวนะมาอยู่สวีเดนครั้งแรกนะคะ แบคทีเรียของเปรี้ยวกับบ่เข้ากับอยู่นี่อยู่แล้วเปรี้ยวบ่สามารถกินนมจากพืชจากสัตว์ได้เหมือนคนอื่นจังซี่นะคะ มาแรกๆนี่เปรี้ยวจะมีปัญหาปวดท้องมากเลยนะคะ พวกนมพวกครีมพวกอหย่างเปรี้ยวกินบ่ได้เลยใช้เวลานานมากกลัวแบคทีเรียในท้องของเปรี้ยว จะเข้ากับ อันแบคทีเรียของต่างประเทศอะค่ะนี่แหละค่ะเปรี้ยวก็เลยมาเล่าสู่ฟังว่าเปรี้ยวหายไปไสมานะคะทุกคน แล้วเปรี้ยวจะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับ ความเรียบง่ายของชาวสวีเดนนะคะได้ว่าคนสวีเดนเขา ใช้ชีวิตกันแบบใดแล้วก็ ความเรียบง่ายของเขาเป็นแบบใดนะคะ การใช้ชีวิตในต่างแดนนะคะถ้าเปียวเรียนรู้อีหยังหรือเปียวได้อีหยังมาเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเปียวนะคะเปียวก็อยากมาเว้าไว้ในวิดีโอนะคะว่ามื้อนึงเปียวบ่ได้อยู่นี่แล้วเปียวสิได้เห็นอยากมาเว้าเรื่องราวว่าการใช้ชีวิตเป็นจั่งใดแน่นะคะก่อนอื่นเลยนะคะทุกคนเปียวก็ขอ แสดง ความ เสียใจกับ ทุกคนที่เมืองไทยนะคะกับเหตุการณ์หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง เปียว เบิ่งข่าวอยู่นะคะแล้วก็เปียวรู้สึกว่า เปียวเบิ่งข่าวแล้วเปียวรู้สึกบ่โอเคนะคะเปียวก็รู้สึกเศร้าใจมันเป็นคล้ายๆกับเป็น homesick อะค่ะมันเป็นอหย่างที่แบบ เป็นโรคแบบมันทำให้เรารู้สึกแย่นะคะเปียวก็เลยหยุดพักการลงวิดีโอเบิ่งวิดีโอชั่วคราวนะคะ เปียวมาจากประเทศไทยค่ะพี่น้อง เลือดเนื้อเฮาตัวเฮาก็คือคนไทยอะค่ะคือมันหลีกหนีบ่ได้ที่เฮาสิเป็นห่วงบ้านเมืองบ้านเกิดเมืองนอนของเฮาเนาะค่ะคิดฮอดบ้านเมืองของเจ้าของ อยากให้เกิดสิ่งดีๆกับบ้านเมืองของเฮาอยากให้ทุกคนได้รับสิ่งที่ถูกต้องอยาก ให้ได้ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะแต่ก็บ่รู้ว่าเฮาสิเฮ็ดจั่งใดเฮาสิช่วยได้จั่งใดนะคะนอกจากว่า ช่วยเป็นกำลังใจให้ค่ะเปียวเองเปียวก็มีญาติพี่น้องอยู่ทางเมืองไทยพ่อแม่พี่น้องเปียวนะคะ เปียวเองก็คือเลือดเนื้อคนไทยอะค่ะจิตใจสำนึกของเปียวเปียวก็คือคนไทยคนหนึ่งอะค่ะ อีหยังที่เกิดขึ้นในประเทศของเฮาเรื่องดีหรือเรื่องบ่ดีมันก็มีผล กับความรู้สึกของเฮานะคะถึงเฮาสิ อยู่ในต่างแดนนะคะชีวิตเฮา จะดีหรือจะบ่ดีจั่งใดแต่ความรู้สึกของเฮา 90% นะคะเฮาคือคนไทยจังซี่นะคะพี่น้องคะเปียวก็ บ่อยากเว้าหลายเนาะค่ะเนาะเว้าหลายมันก็สิฮ้องไห้ค่ะพี่น้องเป็นคนที่ เว้าเรื่องเศร้าบ่ได้เป็นคนที่เบิ่งเรื่องเศร้าบ่ได้มันมีผลกับความรู้สึกของตัวเองอย่างมากเลยค่ะทุกคน เปียวก็ขอให้ทุกคนนะคะผ่านวิกฤตอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างนะคะขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายคุ้มครองพี่น้องชาวไทยของเปียวทุกผู้ทุกคนนะคะเด้อ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ ขอให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะ ขอให้ทุกคนจิตใจเข้มแข็งเด้อค่ะ สู้บ่ว่าอีหยังก็ซ่าง เฮาต้องเข้มแข็งค่ะ เพื่อที่จะมีกำลังแรงใจต่อสู้นะคะ ในวันที่เฮาตกทุกข์ได้ยาก ในวันที่เฮาถึงทางตันพี่น้อง มันจะมีสิ่งหนึ่งมาช่วยเฮา เปรี้ยวเชื่อแบบนั้นนะคะว่าประเทศของเฮาแคล้วคลาดมาทุกสิ่งทุกอย่างหลายหลายครั้งมาก หลายอย่างมาก แต่เฮาก็ยังผ่านมาได้ค่ะ ครั้งนี้เปรี้ยวคิดว่าก็จะผ่านมาได้เหมือนกันนะคะ บุญกุศลทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยทำมาก็ขออนุโมทนาให้ประเทศของเฮา ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขอะค่ะ เปรี้ยวเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ เปรี้ยวเว้าหลายบ่ได้ค่ะ เปรี้ยวสิฮ้องไห้ทุกคน มันจุกอยู่ตรงนี้อะค่ะ เวลาที่เปรี้ยวเบิ่งข่าวหรือรับรู้ข่าวสารนะคะ ขอให้ทุกคนสู้ๆเด้อค่ะ เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะคะ เฮาต้องเป็นที่พึ่งของเฮานะคะ ทุกคน สู้ค่ะทุกคน เปรี้ยวเป็นกำลังใจให้เด้อจ้า สวัสดีเด้อจ้าเด้อ บ๊ายบายค่ะ